สวัสดีค่ะพี่ปูเป้ค่ะ คลิปนี้นะคะเดี๋ยวพี่เป้จะพาทุกคนมาดูเหล่าบรรดาขนมนะคะ และก็ของเล่นจาก Frozen สอง นะคะ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ถ้ายังไงนะคะ เริ่มแกะกันที่ชิ้นแรกเลยดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะเป็นคิ้วป๊อปนะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ ราคาอยู่ที่ชิ้นละ ห้าสิบเก้า บาท ข้างในจะเป็นอะไรเนี่ย แกะเลยค่ะ ตาดา นี่ แต่ข้างในมีอะไรเนี่ย นี่ อ้าว หล่น นี่ หยิบมาแล้ว นี่พี่เป้ได้กิฟต์นะคะ ได้สองอันน่ะเป็นลายเอลซ่า อุ้ย แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีนี่เป็นกำไลด้วยนะคะ นี่ นอกจากสร้อยข้อมือแล้วก็กิฟต์นี้นะคะ ก็ยังมีอมยิ้มให้ด้วยอีกสามอันนี่ นี่นะคะ อืม เป็นอมยิ้มกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ หวานๆค่ะ ไม่ได้ออกเปรี้ยวนะ อร่อยดี ไปลองแกะกิฟต์ให้ดูนะ น่ารักขนาดไหน เป็นสีฟ้า อืม สองอันน่ะ นี่ลองติดดูเลยดีกว่า <laughs> วันนี้จะเครื่องประดับเต็มตัวหน่อยนะวันนี้ นี่ จริงๆมันต้องแสกกลางมาแล้วก็ติดสองอันนี้ใช่ปะ แสกมาอย่างเงี้ย เออ <laughs> เฮ้ยตลกอ่ะ คือพี่ติดแล้วตลกแต่ว่าตัวกิฟเขาอะน่ารักดี เหมือนเราติดกับด้านไหม ติดกับด้านเนาะ ลายการ์ตูนมันคว่ำลงเนาะ อืม มันก็ต้องติดอย่างนี้สิ ถ้างั้นอะ ถึงจะไม่คว่ำ เออ อันนี้ก็แปลกๆไปหน่อยนะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีกำไล เป็นกำไลลูกปัดนะคะ นี่นะ ยืดได้นะคะ เดี๋ยวพี่ลองใส่ให้ดู ก็ยืดได้อะ พี่ว่าใส่ได้แบบทุกคนน่าจะใส่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะอีกอันต่อเลยดีกว่านะคะ อันนี้เป็นกล่องแบบนี้นะคะ Jewelry Candy ค่ะ กล่องนี้ก็หาซื้อได้ที่เซเว่นเหมือนกันนะคะ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาท นี่นะคะ กล่องมีอะไรบ้าง แดนก็จะมีเป็น อันนี้ลูกอมนะ ต้องเป็นลูกอมกลิ่นสตรอเบอรี่แน่เลยแบบนี้เคยกินแล้ว กินอีก <laughs> ชิมว่าเหมือนเดิมหรือเปล่า อืม แบบนี้เคี้ยวได้ มันหวานเปรี้ยวอร่อยค่ะเนี่ย ชอบ แล้วก็อันนี้เป็นของ ที่มาในกล่องอีกอันหนึ่งนะ เป็นสร้อยข้อมือนะคะ พร้อมกับจี้ นี่พี่เป้ได้เป็นลายโอลาฟนะ นี่ แล้วก็มีสร้อยข้อมือให้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูซิสร้อยข้อมือเราจะใส่ได้ไหม นี่เป็นสร้อยข้อมือแบบนี้นะคะ เป็นโซ่แบบนี้นะ แล้วเราก็ใส่จี้ ลงไป เป็นตะขออย่างนี้นะคะ นี่เราก็ใส่กับ ตัวห่วงของเขาตรงนี้ได้เลย จะบอกว่าพี่เป้ทำตะขอพังมาก ตรงนี้มันล็อกไม่อยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันไม่อยู่แล้วเนี่ย พี่เป้รุนแรงไป ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวไว้หาตะขอใหม่มาใส่ ก็ได้นะคะ จี้กับสร้อยข้อมือดีเนาะเออถ้าสร้อยข้อมือพันก็จะอย่างนี้นะ ก็จะ เอ่อใหญ่กว่า กำไลนะคะดาดานต่อไปนี้ก็เป็นขนมบ้างนะคะ เป็นกัมมี่สอดไส้กลิ่นเลมอน อันนี้ก็หาซื้อได้ที่เซเว่นเหมือนกันนะคะ ราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาท เดี๋ยวเรามาชิมเลยดีกว่าว่าจะอร่อยขนาดไหน อืมกลิ่นเลมอนแบบขึ้นมาเลยอะ นี่ค่ะ ภายในซองเขาหลายชิ้นอยู่นะ เป็นวุ้นเจลาตินนะคะ สำเร็จรูปสอดไส้แยมกลิ่นเลมอน นี่จะสังเกตดูว่ามันจะแบบเหมือนเป็นเจลลี่แล้วข้างในมันจะเป็นแบบเป็นก้อนๆอ่ะ น่าจะเป็นแยมกลิ่นเลมอนแน่เลยเห็นไหม เคี้ยวสนุกมาก หนุบๆ อร่อย เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ชิ้นสุดท้ายค่ะ อันนี้นะคะเป็น rock candy หาซื้อได้ที่เซเว่นอีกเช่นเคยนะคะ นี่ราคาอยู่ที่ซองละยี่สิบเก้าบาทนะคะ แบบ rock candy แบบนี้นะ นี่ฉีกเลย อันนี้มีเป็นแบบฉีกแล้วก็จะมีเป็นแบบซิปล็อกให้ด้วยนะคะ นี่ดีมากๆเลย อืมข้างในเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นลูกอมนะคะ แบบนี้นะคะเป็นรสสตรอเบอรี่ค่ะ แบบนี้นะคะก็เป็นรสองุ่นนะคะ อันนี้จะเป็นรสส้ม นี่ตรงกลางสีส้ม เป็นสีรุ้งสีสันนี้เหมือนกัน แต่ว่าตรงกลางเป็นสีส้ม ส่วนอันนี้ที่ว่าสีรุ้งเหมือนกันนี่ ตรงกลางเป็นสีน้ำเงินนี้นะคะ ก็จะเป็นกลิ่นเลมอนนะคะ เออ อันนี้ส้มกับเลมอนนะ ถ้ายังไงใครกลัวงงนะคะ ก็ดูตามหลังซองได้นะ มีบอกนี่อย่างนี้ ถ้างั้นกินรสส้มก่อนเลย อืม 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 ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ ถ้าอมนี่คือแบบอมได้นานแน่ๆเลยนะคะ กว่าจะละลายหมด เป็นยังไงกันบ้างคะ ใครชอบชิ้นไหนเป็นพิเศษบ้างเอ่ย เครื่องประดับก็สวยงามนะคะ น่ารัก สำหรับขนมนะคะ ทั้งเป็นลูกอมแล้วก็กัมมี่นะคะ ก็อร่อยไม่แพ้กันเลยนะคะ ถ้าไงใครสนใจชิ้นไหนนะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้ที่เซเว่นนะคะ ราคาก็ตามที่แจ้งไปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่เป้ต้องขอตัวไปก่อน ไว้เจอกับพี่เป้ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองกันดีๆนะคะ และอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl.